อาชีพคนตัดตาลที่ชาวสวนมะพร้าวเรียกขาน คนทำน้ำตาลมะพร้าว ในปัจจุบันมีจำนวนลดน้อยลง ทั้งนี้เพราะคนรุ่นใหม่สนใจทำงานในสายอาชีพอื่นมากขึ้น จึงทำให้คุณป้าจรุนศรีวัย 60 ปียังคงต้องขึ้นตัดตาลด้วยตัวเอง
โอ้โห ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นโอ้โหรุ่นปู่ <laughs> คนอื่นเขาจะเลิกกันหมดแล้ว เอาฝนลงแล้วด้วย ทำไมอะ เลิกเลย ก็ต้องขึ้น ต้องขึ้นไม่ขึ้นมันเสีย ถือว่าคนทำตาลนี่ลำบากนะ
คุณป้าได้รวบรวมน้ำตาลแต่ละกระบอกที่มีปริมาณน้ำตาลในนั้นไม่ถึงครึ่งลิตรมาเทรวมลงในถังบรรจุน้ำตาลสด ทั้งนี้ปริมาณน้ำตาลที่ได้ในช่วงหน้าร้อนนั้นจะได้น้อยกว่าในหน้าหนาว เมื่อกรองน้ำตาลสดผ่านกระชอนผ้าขาวบางเศษไม้พยอมก็จะถูกแยกออกจากน้ำตาลซึ่งเตรียมพร้อมอยู่บนกระทะใบใหญ่ จากนั้นจึงก่อไฟด้านหน้าเตาต้มตาลโดยใช้เชื้อเพลิงอย่างทางมะพร้าวใบมะพร้าวและกาบมะพร้าว เตาต้มตาลเป็นภูมิปัญญาของการสร้างเตาโดยใส่เชื้อเพลิงทางด้านหน้าและมีปล่องระบายควันด้านหลัง เตาชนิดนี้เป็นเตาแผ่ความร้อนดึงความร้อนจากด้านหน้าให้พุ่งผ่านกระทะแต่ละใบ จึงสามารถวางกระทะได้ครั้งละหลายๆใบ การทำน้ำตาลมะพร้าวจะใช้เวลาในการต้มน้ำตาลสดประมาณ2ชั่วโมง เมื่อน้ำตาลเดือดต้องช้อนฟองที่แยกชั้นจากเนื้อน้ำตาลออก จากนั้นจึงนำเครื่องจักสานที่ทำจากไม้ไผ่สานคล้ายกระบุงเปิดก้นเรียกว่ากระวงหรือโคครอบน้ำตาลครอบไว้บนกระทะ เพราะการเคี่ยวน้ำตาลในกระทะปากเปิดเมื่อน้ำตาลเดือดอาจจะล้นทะลักกระทะได้ การครอบด้วยโคครอบน้ำตาล จะทำให้น้ำตาลเดือดที่พวยพุ่งขึ้นมาม้วนตัวกลับลงไปยังกระทะ จึงสามารถเร่งไฟในการต้มได้ เมื่อเคี่ยวครบ 2 ชั่วโมง จึงยกที่ครอบออก น้ำตาลก็จะยุบตัวลงและมีลักษณะหนืดคล้ายคาราเมลหรือน้ำผึ้งเพราะมีความเข้มข้นสูง ยกกระทะลงจากเตา แล้วใช้ไม้กวนน้ำตาลทำการตีกวนน้ำตาลในขณะที่ยังร้อน เพื่อเพิ่มปริมาณออกซิเจน ให้ไปหลอมรวมกับเนื้อน้ำตาล จะทำให้สีของน้ำตาลอ่อนลงด้วย
ถ้าเราไม่ใส่ครอบมันก็คือมันจะล้น
จากนั้นกระทุ้งน้ำตาลโดยการสะบัดไม้กวนเพื่อให้น้ำตาลเย็นลงประมาณ 10-15 นาที จนกระทั่งเปลี่ยนสถานะจากของเหลวข้นเป็นครีม จึงตีฟองอากาศออกเพื่อให้น้ำตาลเนื้อแน่น จากนั้นจึงนำน้ำตาลที่ได้ไปบรรจุลงภาชนะต่างๆ ซึ่งในสมัยโบราณชาวบ้านจะรู้จักน้ำตาลชนิดนี้ในชื่อของน้ำตาลหม้อ เพราะหยอดลงหม้อดินเผาแบบนี้ครับ น้ำตาลมะพร้าวที่ได้นี้จะมีรสชาติหวานมัน แตกต่างจากน้ำตาลทรายที่จะมีรสหวานแหลม ชาวบ้านสามารถนำน้ำตาลมะพร้าวไปประกอบอาหารได้ทั้งคาวและหวาน ซึ่งในช่วงหน้าเราจะมารู้จักอาหารพื้นบ้านของชาวสมุทรสงครามด้วยกันครับ